มันต้องตรงไหนวะ
วัดเป็นไหมเนี่ย
คุณมาข้างหลังไหม
เป็น
อีกนิดนึงอ่ะวัดเอวเหรอ
ไม่วัดหน้าอก
อก
วันนี้ก็ไม่เสร็จอ่ะ
ไม่หรือว่าคุณต้องมายืนข้างหลัง เท่าไหร่
จำไว้
คุณพูดออกมาได้เลยเท่าไหร่
ไม่ดิ
จำได้ละจำได้ละ
เท่าไหร่พูดได้เลย
ยังเดี๋ยวเฉลยตอนท้ายเลย
ไม่พูดเลยแล้วก็มาลุ้นต่อเลย
อ่ะ
ยังไม่เฉลย
พูดของพี่ก่อนแล้วค่อยมาวัดของผม
แล้วค่อยมาลุ้นกันตรงนู้น
แล้วมาลุ้นกันของผมว่าใครใหญ่กว่ากัน
เอ้า โทษนะ
อะไรพี่
แค่เพิ่มคำว่าหน้าอกใครใหญ่แค่นี้พูดไม่ได้ไง
เราอย่าไปตีความแบบนั้นดิ
ใครใหญ่ลอยๆ
ใครหน้าอกใหญ่กว่ากันใครรอบอกใหญ่กว่ากัน
ใช้คำว่ารอบอก
โอ้ยไปเรื่อยแล้ว
ผมไม่ได้ตีความคนเดียวเขากรี๊ดกันทั้งหอเลยครับ
เขาอยากถอดเสื้อเหรออยากถอดเสื้อได้ดิทุกคนไม่ติดอยู่แล้ว
ฮะ เอาก็ได้เหรอ ใส่เสื้อกล้ามแล้วไหนๆก็
อ่ะวัดเลยวัดเลยวัดเลย แจมจำของฟิล์มได้นะเท่าไหร่อ่ะ
จำได้ครับ
ได้นะ
ถูกปะวะถูกแล้ว
อุ้ย
เราได้คำตอบแล้ว
นิ้วใช่ไหมนิ้ว
นิ้วครับเป็นนิ้วครับ
นิ้วครับเป็นนิ้ว
โอเค
เฮ้ย
ฟังนะคุณพี่ตอนแรกบอกเป็นจีนค่ะฟังไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ไม่เป็นจริงฟังไทยไม่ได้พูดไทยไม่ได้เลย
พี่ฟิล์มถอดเสื้อเหมือนกันนะ ขึ้นมาจ้ะ
พูดชัดเลยอ่ะ
โอ้ เอามีสักหน่อยไหม
ฮะ
ต้องไหมหรือ
เอาสักนิดนึง
พอดีวันนี้แต่งตัวเรียบร้อย
ใช่ เฉลยหน่อยแจมเมื่อกี้คุณวัดรอบอกของฟิล์มเท่าไหร่ครับ
รอบอกของพี่ฟิล์ม38ครับ
38 นิ้ว
งงอะนะ
38 นิ้ว
เขาบอกไม่เชื่อเขาบอกว่าพูด <laughs> ฟังใครไม่ได้
ฟังไทยไม่ได้ไม่เชื่อ
แต่ไม่เชื่อ
งงแล้ว
38 38 นะ
38
ฟิล์ม
พี่ฟิล์ม
แจม เท่าไหร่
เท่าไหร่ดีฮะ How much?
ใครนะฮะที่ทายจีทายแจม ใครที่ทายแจมฮะสีแดง
สีแดงนะสีแดงนะ
มาลุ้นนะฮะ
ใครเอางี้ดีกว่าใครทายแจมยกสีแดงขึ้น
สีแดงขึ้นมาชัดๆเลย
ห้ามโกงนะใครทายแจมยกสีแดงขึ้นมานะ
สีแดงขึ้นมาชัดๆเลย โอเค
โอเค และอย่าโกงนะดูอยู่นะสีแดงยกขึ้นมาสีแดงยกขึ้นมาเลือกเนี่ยมีคนไม่เลือกไม่ยกด้วยนะเห็นนะเห็นนะ
โอเค
โหดจังวะ
เอาเลยและ
หน้าอกของแจมรอบอกของแจมคือ36ครับสีแดง